สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมีแต่เรื่องดีใจ มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิต อยากฮู้บ่ว่าเรื่องอีหยัง ข้อยรอคอยมาโดนโดน การรอคอยของข้อยมันก็เฮ็ดให้ข้อยตุ๊บตับตุ๊บตับ หัวใจข้อยก็ตุ๊บตุ๊บนั่นล่ะ มันก็เป็นการเทื่อละสเต็ปสเต็ปไป ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่เท่าใด ข้อยก็บ่ฮู้ว่าขั้นตอนที่เท่าใด แป้นแป้นแป้น เอาเรื่องหยังก่อน เอาเรื่องอันนี้ อันนี้ก็เงินเดือนก็ขึ้น เรื่องยินดีอันที่หนึ่งก็เงินเดือนขึ้น ก็บ่ได้หลายดอก ได้แค่ 2 เปอร์เซ็นต์ 2 เปอร์เซ็นต์ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรสักอย่าง นี่คือผลงานการที่เราทำงานดี เฮาก็ได้ซองขาว เงินเดือน เงินเดือนขึ้น 2 เปอร์เซ็นต์หนึ่งดอก บ่ได้หลายดอก ค่าอาหารการกินมันก็ขึ้นนำ ทุกอย่างมันก็ขึ้น เฒ่าแก่ก็เลยขึ้นเงินเดือนให้จักหน่อย ก็บ่ได้ซุคนดอก มันได้แล้วแต่ผู้ใดทำงานดี ทำงานบ่ดีจั่งซี้นะ ทำงานดีก็ได้เยอะหน่อย ทำงานบ่ดีก็ได้นิดนึงจั่งซี้นะ แต่ยังดีที่เขาให้ ที่เพิ่นก็ยังเห็นอกเห็นใจอยู่ เพราะว่าข้าวของมันแพง อันนี้เรื่องดีที่หนึ่ง ที่หนึ่ง เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นหลักฐาน เสี่ยงไว้นำหมู่นี่ล่ะ อ่ะ เสี่ยงก่อน เรื่องยินดีอันที่สอง แป้นแป้นแป้น ตะรันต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 ัน ได้มาแล้วค่ะ อันที่ข้อยรอคอยมาตั้งโดน D แบรนด์ X X แบรนด์ X นิดแบรนด์ใหญ่ V แบรนด์ใหญ่ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เปิดล็อกเกอร์ เปิดอันบ้านเลขที่มา ได้อันนี้แล้วก็ได้อันนั้น ดีใจหลาย ดีใจ ดีใจก็ได้จนว่าได้มาอัดคลิป สิ่งที่เรารอคอย แต่ว่ามันก็ต้องเดินทางต่อไปเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ซอยผลักดัน จากคนที่บ่มีชื่อเสียงเรียงนาม อยู่ตามขี้ดินขี้ดอน ม่วนซื่นโฮแซวไปธรรมดา มื้อนี้ก็ไต่บันไดขึ้นมาแล้วขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่ง อย่าถิ่มอย่าป๋าข่อยเด้อ เบิ่งข่อยแหน่ ถึงว่าข่อยสิบ่มีชื่อเสียงเรียงนาม ต่อไปอาจสิมีก็ได้ <laughs> ข่อยดีใจ ข่อยก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนตามภาษาข่อยนั่นล่ะ ข่อยเฮ็ดอันใดได้ข่อยก็เฮ็ด เพราะว่าข่อยก็เป็นคนทำงาน ทำงานทั้งหลังจอนอกจอ เฮ็ดงานวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ แล้วก็มานอกออนใส่จอแหน่ ดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆ อีกรอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าป๋าข่อยเด้อ เบิ่งคลิปโฆษณาให้นำแหน่เด้อ อันนี้ก็แค่เป็นขั้นตอนซื่อๆ ก็มีขั้นตอนของมัน ก็บ่ทันได้มีอิหยังนั่นดอก กำลังเก็บเหรียญเทื่อละสลึง สองสลึง สามสลึง ค่อยๆไต่ไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ว่าได้มาแล้วก็อุ่นใจแล้ว ก็ฮู้ว่า นี่คือตัวตนของเรา เพิ่นว่าให้ยืนยันตัวตนก็ยืนไปแล้ว อันนี้ก็ยืนยันอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเฮาเป็นคนจริงจัง คนอีหลีอีหลอ บ่แม่นว่าบ่ได้สมมุติขึ้นมา บ่ได้ไปต้มไปตั๋วผู้ใด นี่คือตัวของข่อยเอง โตของข่อยเอง ดีแบนเอ็ก วีแบนใหญ่ เข้าใจไหม เออ ไอ้สามารถลอยเอาแต่วิดีโอข่อยหลาย ข่อยละเฮ็ดเมื่อยเฮ็ดยาก ข่อยละลำบากลำบน ข่อยลงทุนเป็นแสนๆ บ่แม่นธรรมดา ไมโครโฟน ไม่รู้มีกี่อัน โทรศัพท์ฮ้างไปสองเครื่อง เครื่องที่สามกำลังสิฮ้าง เครื่องที่สี่กำลังสิฮ้าง เพราะสิ่งนี้ เพราะว่าเห็นผู้ใด นี่เห็นผู้ใดก็มีแต่ โอ้ย เพิ่นดีใจหลาย ข้อยก็ดีใจนำแหน่ ข้อยก็อยากดีใจ ดีใจ ขั้นตอนต่อไปกับขั้นตอนที่สาม ต่อไปก็เฮ็ดตามที่เจ้าของเฮ็ดได้ โอ้ย ลืมขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษ Dank u wel voor iedereen kijken mijn video. See now so Google AdSense มาแล้ว Dank u wel. Bedankt iedereen. Dank u wel. En nog een keer, en nog een keer voor kijken mijn video. En niet vergeet reclame kijken alsjeblieft. Niet klik, niet klik, niet verwijderen. Kijken reclame alsjeblieft. Dank u wel voor de kijken. Kijk. Heel weinig. 1 cent, 2 cent. สงสารข้อยแหน่เด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณอีหลีอีหลอ Thank you so much. Thank you แล้วก็ thank you, thank you. En nog een keer, en nog een keer. ขั้นตอนต่อไปก็ทำคลิปต่อไปก็พยายามทำให้มันดีที่สุด ดีของข้อย ข้อยก็บ่ฮู้ว่าดีส่ำใด เพราะว่าข้อยบ่ค่อยมีเวลา ข้อยทำงานเนาะ เลิกงานมาข้อยก็มีเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมง ถ้าอยู่นานก็ไม่ได้ มันเหนื่อย มันเมื่อย ตื่นแต่ตี 5 ตี 4 ตี 5 วันศุกร์ตี 4 วันจันทร์ตี 5 จั่งซี้นะ กลับมาบ้านก็เกือบจะ 5 โมงแลง ก็มีเวลาแค่ 5 โมงถึง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ไม่เกิน 3 ทุ่มก็ต้องนอนจั่งซี้นะ ดีใจหลาย <coughs> En nog een keer. Dank u wel en dank u wel en bedankt en arigato. Arigato. 谢谢你。 안녕하세요. ไม่รู้ <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจแฮง อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ได้มาแล้ว เฮาก็จั่งค่อยไปทำตามขั้นตอนของเพิ่นเนาะ เจอกันนะคะ ขอบคุณ Kijken mijn video โอเค Kijken, kijken reclame.
Niet druk weg, oké? Dank je wel. Tot volgende keer. วันนี้มาแบบมาดนักธุรกิจซะหน่อย ผมกระเซอะกระเซิง <laughs> ผมแถะ ผมเวลาไปทำงานมันมัดขึ้นเนาะ มัดขึ้น พอปล่อยมันออกมาก็เป็นอย่างนี้ แต่ชอบ มักจั่งซี้ล่ะ มันคือตัวตนของเราเอง ใช่ไหม ตัวตนของเจ้าของ Dank je wel. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เบิ่งให้แหน่เด้อ เบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งข้อยแหน่เด้อ ไต่ไปขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ